เด็จวัดระฆัง องค์ขุน องค์ในตำนานเนาะ สมนี่สวยที่สุดในโลกสมนี่องค์ในตำนานเอามาถ่ายให้ท่านผู้ชมชมนี่สวยที่สุดในโลกสมนี่ มีหน้ามีตาสม แขนจะกันจะล่อน สองข้างสม ธรรมชาติสม สวยที่สุดในโลกสม ชาย Jamlong 062 636 345 ตัดชิดไปท่านผู้ชม นี่สมเด็จวัดระฆังองค์ในตำนานท่านผู้ชม นี่สวยที่สุดท่านผู้ชม มีหน้ามีตา ท่านผู้ชมนี่สวยที่สุดในโลก ผู้ชมนี่สนใจติดต่อได้ สายเล็กสาย Jamlong 062 636 3451 พระแท้ตัดชิดไปท่านผู้ชม ไม่เห็นกรอบประคับพิมพ์ตัดชิดไป ก็เห็นบ้างนิดหน่อยท่านผู้ชม พระองค์นี้องค์ในตำนาน สวยที่สุดในโลกท่านผู้ชม องค์ในตำนานท่านผู้ชม สาย Jamlong 062 636 3451 องค์ในตำนานท่านผู้ชม หาดูได้ยากท่านผู้ชม สนใจติดต่อได้ สาย Jamlong 062 636 3451 มีหน้ามีตาท่านผู้ชม พระอุโบสถ วัดระฆัง โดยแท้จริง หลวงวิจารณ์ เจรไนย ออกแบบแม่พิมพ์ พระอุโบสถ วัดระฆัง โดยแท้จริง สนใจติดต่อได้ สาย Jamlong จบเพียงเท่านี้。